ครับ
รายการ ช่องไทยรัฐโทรมา
อ๋อโทรมาเวียนนี่
รายการเปิดปาก
เอาบอกเอามาแล้ว มาแล้ว
confirm ยัง
อีกกันมางัดปาก
confirm
รายการเปิดปากเป็นรายการใหม่ที่
ที่บอก เปลี่ยนชื่อรายการ
ที่พาคนดัง คนดังในแวดวงต่างๆไปออกรายการ
เนี่ย
พิธีกรก็
เท่ากับเป็น
พิธีกรก็เป็นคุณภาคภูมิ
อาสั่งยังไง
แสดงว่า confirm หลัง
เอาลวกจิ้มด้วยนะ
วันไหน
อ่าไม่ต้องลวกจิ้มอันนี้ลวกจิ้มใช่ไหม
สองรายการสอน
รวมรวมรวมไม่ยังไงคะ
โอ้โห สองรายการเลย
อ๋อ รวมค่ะรวม
ออกจาก
แล้วก็
ออกจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็
ปูปลาร้าค่ะ
ยอดมาก
แต่ว่า ตอนนี้ใครขับต่อ
เอาเสือ
ตาลอยเลยเด้อ ตาลอยเลยเด้อ
อะไรนะมึงตาลุงเนี่ย
เอา
โอ้ยใครจะรอมีแต่พูด
เอาย่างปง
ลุงเพิ่ม
ผมใจยังเว้นได้อยู่
นี่แหละไม่ได้ดึกเจ้า
พี่ชัย
จุครับจุ
อันนี้เอาไว้รอบดึก
เป็นซี่โครง
รอบดึกนี่ออก
สามสี่ทุ่มเนี่ยผมขับได้อยู่
ฉันหิวฉันสั่งเอาสั่งเอาเลยเนี่ยเอานี่เลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะได้พักผ่อนไปในทางเดินทางด้วย
น้ำตก น้ำตกเนื้อ ก็กินบ่อย
ผมเอาจุครับผมเอาจุ
น้ำตกสร้างเอาด้วยว่ะที่เนื้อ
รายการอะไรอ่ะ
อ่า
รายการนี้รายการ
สามอย่าง
เมื่อกี้
อย่างต้มอย่างเสืออย่างซี่โครง สามอย่าง
เรากะอันนี้นะคะ
ได้ปะล่ะ
ไอ้น้ำตกเนื้อหอมนะคะ
โอ้ย
ต้มผม
ไม่อยากจะเชื่อ
เต็มเต็ม
แน่นอนยังไม่หาย
จุบอก
จุผมได้หรอครับ เจ็บยัง
เออ
นั่งหัวโต๊ะนั่งหัวโต๊ะเดี๋ยววอนเสียง
เราจะป้าเลย
วอนเสียเงินอีกแล้ว
เอาอย่างละสองชุดค่ะ
เอาอะไรบ้าง
ต้มข้างในอร่อย
ลวกสองปลาร้าสองย่างโครงสองย่างเสือสองน้ำตกเนื้อสอง
โอ้
ย่างซี่โครงสองต้มขม
มันเกินไปมาก
สั่งเองเนี่ยนะ
มานี่ก่อน
สั่งเอง
หิวเนาะ
สั่งเองเนี่ย
แม่บอกว่า
กี่อย่างวะเนี่ย
เขาสั่งเองเขาให้คนหิวสั่ง ก่อนสั่งเบิร์ดเบิร์ดกับห่อเนาะ
แต่แต่ข้าวันได้โชค
นะ ถึงหกสามแล้วมองแล้ว
อ๋อ
ปูปลาร้าไม่ต้องเลยเพราะเดินทาง
อ่ะปุ๊บปลาร้ามากันกินไหม
ปูปลาร้า
จานหนึ่ง
จานนึง
ต้มแซ่บยัง
ย่าง
ต้มแซ่บยัง
อืม
ต้มแซ่บ
อะไรต้มอ่ะ
ต้มในอ่ะ
ต้มแซ่บกับต้มขมอันเดียวกันไหมอันเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาปูปลาร้ากับย่างซี่โครงออก
ปลาจานหนึ่ง
อันนี้อย่างละสองเมนู
ป้าว่าเอาจริงนะ
เอาเอาออกสองเมนูครับปูปลาร้ากับย่างซี่โครงเอาออกที่เหลือคงเดิม
เหลือยังยังยังย้ำยังย้ำ
คือเอาจริง
เอาให้ป้า
ถามจริงป้ากินส้มตำใครก่อนเข้าห้องน้ำบ่อย
ใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
โอ้โหเอาข้าวสาวข้าวสวยจานข้าวสาว
ก็สาว
เย็นสาว
ป้ากินส้มตำอย่างเงี้ยคนจอดเข้าห้องน้ำบ่อยที่สุดคือผู้ชายนะไม่ใช่ป้า
ใช่ครับจริง
คือป้าเนี่ยทั้งคืนป้าไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ใช่กินน้ำเยอะครับ
ตลอดเลย
ข้าวเหนียวสิบเลยไหมคะ
เราตัก
ครับ
ครับ
เอามาตามคนกัน
จะถามอะไรอีก
โชคโชคได้โชค
โชค
อ๋อ
เออ
โชคโชค
ได้โชคคนเดียวเลยทั้งนามีป้าคนเดียวเลย
สุดปัง
ฮะ
สุดปังเลยป้า
ใครอีกใครอีกอ๋อแอดมิน
โอ้
แอดมินไปกับป้า
ครับ
แล้วได้โชคกับป้าด้วย ไปไปนั่นไง
ครับ
ก็คือไอ้ป้าน่ะเลิกเลิกผูกแขนเขาเมื่อเช้านี้ผูกแขนเนี่ยเก้าโมงอันนี้พี่บอกพี่นวัดมันแดดออกนะอะไรนะพี่จะเลื่อนเข้ามาได้ไหมเอาอะไรเลื่อนโอเคเลื่อนจะเลื่อนเอาตรงไหนเอาคนเนี้ยเดี๋ยวโอเคสักแปดแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งมันก็มีไอเอาดีหน่อยเอาเอากี่นาทีแปดโมงกี่นาทีเพราะว่า แปดโมงสามหกก็แรก
ตรงไหนที่ผมเคยนั่งข้างทาง
พี่เราก็ประกาศแปดโมงสามหกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่สวยแล้วเลขเก้าดีกว่าก็แปดโมงสามเก้า
อ๋อ
แต่ป้าจะซื้อสามหก
สามหก
สามเต็มเต็ม
ครับ
เต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลย
เต็มเลยครับ
เจ้าเนี่ยค่อยบอกว่าค่อยบอกว่าป้าศูนย์มาเต็มเต็มศูนย์มาเต็มเต็มบอกไม่ได้มันเป็นหก
ครับ
ก็บอกพุธกับเก้าวันพุธจะมีเก้ากับหกก็บอก
เอาไหม
ไม่เชื่อ
โอ้
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เป็นไงช้างเหลืองอีกไอชิดอีกไอชิดเมื่อวานมันก่อนในฟ้าเหลือง
ครับ
เวที
มืดเต็มตัวเว้ย
แต่พีเหลืองเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ขับแล้วปล่อย
เข้าเข้าสุดแล้ว
เข้าสุด
เข้าสุด
งอแงงอแงแล้วเริ่มมีอาการแล้ว
เนี่ยชอบเชื่อคนอื่นที่แล้วก็บอกไม่แล้วก็บอกมันมีสี่นะมันมีสี่สี่สี่ซื้อไปเลยป้าบอก
ไม่ได้คอนเทนต์เอาเอาแกล้งโจรห้าร้อยสามคนพอดี
เจอหาร้อย
นั่งประกบขาง
เออ
รายการที่สองนะที่เขาจะไปนะ
อ๋ออะไรงัดปากเลยบอก
เออรายการที่สองที่เขาจะไปนะเอาแกล้งโจรห้าร้อย
เปิดเปิดครับ
อ๋อ
เปิดปาก
เปิดปาก
ครับ
เปิดปาก
งัดปากอีก
เปลี่ยนสิ่งแรก
ครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
จะเพิ่งไปเผยเขาเจ้าหน่อย
งัดปากทุกคน ลืมตลอดเลยพอดีบอกหยอกก็เลยปิดปากเลย
ดีใจกับป้าแตนด้วยนะครับแต่ป้าแตนก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้ยูทูบอยู่
ไม่ได้แบ่ง
อ้าว
นั่งเสือน้ำเพื่อนอีกอยู่ดิ นางมาซื้อๆบ่มีประโยชน์หยังสิเอาน้ำเพื่อนอีกอยู่
จะขับไหมนี่
ครับผม
จะขับหัวข้าม
กินข้าวกันครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้แล้วครับ
ขับหัวข้ามนี่ผมขับได้
จะได้สี่สิบนะ
คอยสิขึ้นได้
ก็เป็นสี่สิบแต่
บ่ไปยัง
รถที่นิ่ง
ไปแล้วครับ
นี่จ๋าเตาได้แล้ว
ถ้าครับสี่สิบกระดานด่างไปนั่นแถว
กลับรถนี่ไง
เห็นไหมเนี่ย
เมื่อเช้านี้ก็ ก็ต้องต้องไปขอบคุณที่ทุกท่านนะเมื่อเช้านี้จริงๆป้าไม่ได้ป้าไม่ได้อยู่ดูส่งนะเพราะว่าไฟดับ ไฟดับป้าก็เลยนู่นไปการไฟฟ้าเลยด่วนมากป้าไปปั๊บเลย ป้ากลับมาก็ไฟมาแต่ เอฟ ซี กลับหมดแล้วเขาเก็บเก้าอี้แล้วก็
โอ้นายพัน
ก็เลยไม่ไม่ได้ไลน์ เอฟ ซี แต่ว่าก่อนไปก็ก็ก็พูดลาหลายครั้งอยู่ พูดลาหลายครั้งอยู่
เอาน้ำเอาน้ำหมดหรือว่ายังไง
น้ำอะไรครับ
ผมก็ใส่ไปหมดแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่มา
ขอโค้กให้พี่นาทีนะครับ
ยูทูบเบอร์ที่มาจากกรุงเทพด้วย
ขอโค้กให้พี่นาทีหน่อยเร็ว
บางทีอ่ะอย่างอย่างวันแถลงข่าวเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครกลับใครอยู่ใครกลับใครอยู่ไงคืออาจจะมองว่าเราเราไม่ได้สนใจทุกคนว่า
อะไรนะครับ
ว่าหลายคนมันเข้าใจว่าวันนั้นมันยุ่งไงวันนั้นมันยุ่งแล้วก็
ผมไม่ได้พูดนะพี่
แล้วเราเราก็ได้งานมีงานต่ออีกเนาะก็ไม่ได้พักเลย
ถ่ายตัวถ่าย
ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะทั้งยูทูบเบอร์ทั้ง เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ขอน้ำเปล่าน้ำเปล่า
พี่พี่นาทีเอาอะไรครับ น้ำเปล่าเหรอครับ
มึงถ่ายทำไมเนี่ยน้ำเปล่า
ใบใบโบวก
เราถ่ายน้ำโค้กไง
เขาจะรอถ่ายน้ำโค้กอยู่
ผมเอาใบบัวบกแก้วหนึ่ง
นี่โอ๊กเก่านี่
นี่ต้องใช้ใบมะม่วงนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่
ผมบอกทั้งบนทั้งล่างได้หรอ
เบิร์ดสองพัน
แก้ช้
กะจะว่าย่างที่โครงเนี่ยอาจจะห่อไปกินบนรถ
ำใจเย็นไหม
แล้วนี่กันแล้วต้องเจ้า
ลุงอะไร
จะเล็มเลย
พันน้ำใสหน่อย
เอาไว้ใส่โค้กด้วย
ครับ
ไอ้เว้ยคนอื่นเขาตั้งมันไม่ตั้งนะ
เด็กกัน
ในการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มือขับรถ
เอ้มือนี่แพ้เอาไปเลยอยู่ในข้าวผัด
พี่มือขับรถ
มา
ผมมาเรามา
ไม่ข้าวผัดไหน
ต้องโดนปิด
แพ้เอาไป
ถ่ายเข้าหรือ
คนอื่นเขาถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวฟังนะ ผมจะเอามืดเนี่ยเป็นพระเอกมิวสิกของนก
ไม่เป็นคนดำอ่ะ
ไม่ผมจะพาไปไปรีเวทใหม่
ทำไมจะเอาคนดำๆครับ
ฮะ
นางเอกพี่แอน
เฮ้ยมันหล่อนะ
นางเอกพี่แอนนางเอกพี่แอน
เออ
พี่แอนพี่แอนก็สีจะเหมือนกันเลย
เอาเอานางเอกนางเอกผมจะเอาสาวลาว
เวลาเวลาโทนสีจะได้
เด็กกระดอกสาวลาว
ขาวขึ้นหรือเปล่าก
ำลังตัว
งั้นเอาผมเป็นพระเอกก็ได้พี่
ฮะ
ฮะ
อย่าแย่งกันนะ
แมว
เอาหัวหน้าโจรก่อน
เดี๋ยว
หัวหน้ากับลูกน้องหัวหน้ากับลูกน้อง
แมวแมวสุควรแมวสุควร
น้ำเปล่ากับโค้กครับ
ค่อยเป็นพ่อพระเอกเด้อ
พี่ทีน้ำโคก
ก็คือ ก็คือ music ตอนนี้ก็คือว่าไอ้บ่าวนู้นเนี่ยบ่าวมืดเนี่ยนอนกอดขวดเหล้าทั้งทั้งทั้ง music อยู่ในทุ่งนา
มีแก้วลุง
มี
จำเนื้อเพลงไม่ได้
มีมีอันนี้ไหม
มีแก้วลุงวางอยู่นี่
มีพี่พระเอกไหม
คือเปลี่ยนได้ไหม
เอ้ยมีพี่นางเอกไหม
คือเปลี่ยนได้ไหมไม่ไม่กอดขวดเหล้าได้ไหม
ก็อะไรอะอกหักนะเพลงมันมันแต่อกหักนะ
ไม่มัน